เปิดลมเรียบร้อยนะครับ กด Switch Start ครับ Air Cylinder นะครับ แกนวิ่งออกมา เวลานะครับหกวิครบ Air Cylinder ถอยหลังกลับนะครับ อีกครั้งนะครับ ครบหกวิครับ Air Cylinder ถอยหลังกลับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ยังต่อเนื่อง เรื่องโซลินอยด์วาล์วอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอการต่อวงจรตัดการทำงานของโซลินอยด์วาล์วด้วย Timer Relay นะครับคือตัวนี้นะครับหรือว่าเราจะตัดการทำงานด้วย push button switch สีแดงนะครับ ที่เราต่อเป็น เอ็น ซี ไว้นะครับ ถ้าแบบว่าเราไม่ต้องรอให้ Timer หมดเวลาแล้วหยุดการทำงานของ Air Cylinder หรือหยุดการทำงานของโซลินอยด์วาล์วนะครับเรากดที่ Push button switch นี้ก็ได้นะครับ Air Cylinder ก็จะวิ่งถอยหลังกลับ นะครับ แนะนำอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับก็จะมี Circuit Breaker นะครับ Switching Power Supply ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ Relay เอ็ม วาย สอง เอ็น พร้อม Socket Timer Relay นะครับ รุ่น เอช สาม ซี อาร์ นะครับ คอย ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี พร้อม Socket นะครับ Push button switch นะครับสีเขียวชนิด เอ็น โอ สีแดงชนิด เอ็น ซี นะครับ มี โซลินอยด์วาล์วนะครับ รุ่นนี้เรายังใช้เป็นรุ่นเดิมที่เราทำคลิปที่ผมทำคลิปมาเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอส วาย เจ็ดสามสองศูนย์ ห้า ดี แซด ศูนย์สอง นะครับของ เอส เอ็ม ซี นะครับคอย ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ มี Air Cylinder ด้วยนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับทุกคลิปนะครับ ในการต่อวงจรนะครับผมจะต่อที่สายไฟขั้วลบก่อน นะครับ ทำการนำสายสีดำนะครับ ลบศูนย์โวลต์นะครับต่อเข้ากับคอยของ Socket Timer Relay แล้วก็ Relay นะครับ ทำการต่อสายไฟนะครับสีดำนะครับศูนย์โวลต์เข้ากับ terminal ครับ ต่อไปครับนำสายไฟ สีดำนะครับของโซลินอยด์วาล์วนะครับ ต่อเข้ากับไฟศูนย์โวลต์เหมือน ที่ terminal เหมือนกัน ต่อไปครับเราจะนำสายไฟเส้นแรกนะครับเป็นไฟบวกนะครับ ต่อเข้าที่ สายไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์ครับสายไฟสีแดง ที่ terminal นะครับ ต่อเข้ากับ push button switch นะครับชนิด เอ็น โอ นะครับสีเขียว ชนิด เอ็น ซี สีแดงนะครับ ต่อเข้า push button switch ชนิด เอ็น โอ นะครับ ออกจาก push button switch ชนิด เอ็น โอ นะครับ เข้า push button switch ชนิด เอ็น ซี ออกจาก push button switch ชนิด เอ็น ซี นะครับ ไปต่อเข้ากับคอย ของรีเลย์ เราต่อเข้าคอยของเข้าคอยที่ ซ็อกเก็ตรีเลย์นะครับ และนำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับคอยของ ซ็อกเก็ต timer relay ด้วย คือให้ทำงานพร้อมกันนะครับ ต่อไปครับนำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับสายไฟบวกนะครับต่อเข้ากับ terminal ไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์ เข้าหน้า contact เอ็น โอ นะครับของ Socket Relay ออกหน้า เอ็น โอ นะครับของ Socket Relay นะครับ ไปต่อเข้าขาแปดนะครับของ Socket Timer Relay เข้าขาแปดนะครับ ดูที่ไดอะแกรมของ Timer ก็ได้นะครับเข้าขาแปด ถ้าเป็นหน้า เอ็น ซี นะครับจะออกที่ขา ขาหกนะครับ อาขาขาห้าครับขาห้านะครับ สังเกตดูสัญลักษณ์นะครับหน้า contact จะต่อกันอยู่ ไฟเข้า เข้าที่ขาแปดนะครับหน้า contact เอ็น ซี ก็ต่อที่ขาห้า เอ็น โอ นี่หน้า contact เอ็น โอ นะครับขาหก อ่ะสายไฟ ออกที่ขาห้านะครับ มาเข้ากับ สายไฟนะครับที่ต่อระหว่าง push button switch ชนิด เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับก็คือสายไฟเส้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นำสายนะครับโซลินอยด์วาล์ว หนึ่งเส้นครับ เราหยิบขึ้นมาก่อน นะครับ ตอนนี้เรา ยังไม่รู้ว่าเราจ่ายลมแล้วนะครับ โซลินอยด์วาล์วจะสั่งให้ air cylinder ชัก เข้าหรือชักออกมานะครับ เรานำสายไฟนะครับของคอยของโซลินอยด์วาล์วนะครับ เข้าที่หน้า contact เอ็น ซี นะครับ ของ Socket Relay ส่วนเส้นหนึ่งนะครับไปเข้าหน้า contact เอ็น โอ นะครับ ของ Socket Relay เหมือนกัน นำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับเป็นไฟบวกนะครับ ต่อเข้ากับ Common นะครับ หน้าแท็ก เอ็น โอ ของ Relay ต่อเข้าไฟบวกนะครับ หลักการทำงานก็คือเรากด Push button switch นะครับ สีเขียว Start นะครับ รีเลย์ตัวนี้จะ interlock ตัวเองนะครับ ไปสั่งให้ โซนอยทำงานนะครับ Air Cylinder ก็จะ วิ่งออกมานะครับ ขณะที่รีเลย์ทำงานนะครับ timer relay นี้ก็ทำงานด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่หกวินะครับ ครบเวลาหกวิปุ๊บนะครับ Air Cylinder ต้อง ต้องเอ่อ ชักแกนกลับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของวงจรนะครับ On Breaker นะครับไฟเข้า power supply นะครับออกเป็น ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี นะครับ กด switch start นะครับ เดี๋ยวผมเปิดลมกันครับ เปิดลมเรียบร้อยนะครับ กด Switch Start ครับ Air Cylinder นะครับ แกนวิ่งออกมา เวลานะครับหกวิครบ Air Cylinder ถอยหลังกลับนะครับ อีกครั้งนะครับ ครบหกวินะครับ Air Cylinder ถอยหลังกลับ กด Switch Start อีกครั้งหนึ่ง ผมไม่กลับเลย กด Start นะครับ ไม่ให้วิ่งมาให้สุด ดูอีกครั้งครับ ถ้าเราปรับ Speed Control นะครับให้เร็ว นะครับมันก็จะใช้เวลาในการ ออกมาเร็วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ จะออกมาเร็ว มันก็จะใช้ค้างอยู่ หกวินี่นานมาก ถ้าผมปรับ Speed Control ให้ช้านะครับ ออกมาช้า บางครั้งเราปรับแบบออกช้ามากนะครับ เวลาครบหกวิยังวิ่งไม่สุดเลยนะครับ แกน Air Cylinder ก็ต้องถอยหลังกลับนะครับ ดูอีกครั้งครับ ครับยังวิ่งไม่ทันสุดเลยครับ ก็ถอยหลังกลับแล้วนะครับ วงจรนี้ก็เหมาะกับการไปใช้งานเกี่ยวกับในการผลักดันนะครับ ให้ไป ครั้งหนึ่งโดยเราไม่ต้องรอมากด stop นะครับ โดยให้ timer เป็นตัวสั่งให้ Air Cylinder ถอยหลังกลับเองนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับให้เรากด Start ตรงนี้ นะครับ แล้วให้ Air Cylinder นะครับ ไม่ทำงานนะครับ ถ้ากด Stop ถึงจะให้มันดันออกมา ก็สามารถสลับได้ที่คอยของ solenoid valve นะครับหรือเป็นสายไฟสองเส้นนี้ก็ได้นะครับ ที่ออกจาก solenoid valve มา เราสามารถสลับที่หน้า contact เอ็น โอ เอ็น ซี ของ relay ได้นะครับ หรือว่าจะสลับสายลมก็ได้ครับ เอาสายนี้นะครับ มาเสียบด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็ไปเสียบด้านนู้นนะครับ สลับกัน การทำงานของ Air Cylinder ก็จะสลับการทำงาน ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่หน้างานท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะสามารถสลับอันไหนได้สะดวกกว่ากันนะครับ สำหรับที่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่เข้ามานะครับ ท่านผู้ชมได้ดูเป็นคนแรก นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ในการที่จะนำไปประยุกต์ดัดแปลง กับงานของท่านผู้ชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ